สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของพี่ศรีมาเว้าสู่ฟังครับ ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ ลองฟังลองพิจารณาเบิ่ง เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ศิลาครับ เขียนเลขให้ตัวเดียวเม็ดเดียว แดงจึ่งขึ่ง เลขตัวนั้นสิเป็นตัวใด เดี๋ยวไปฟังกันครับ ย้ำนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อันนี้บ่าวหน่องบ่ได้เว้าเองเด้อ มื้อนี้พี่ศรีเพิ่นสิเป็นคนเว้าสู่ฟังครับ มักบ่มักก็ลองพิจารณาเอา หลายคนก็ถามมาว่าบ่าวหน่องยังมีตะกรุดหนุนดวงบ่ ก็ยังมีอยู่ครับ ยังมีให้บูชาอยู่ ผู้ใดสนใจก็ทักไลน์ แอดไลน์บ่าวหน่อง ทักมาได้นะครับเนาะ ทักมาถามเบิ่งก่อนก็ได้ครับ เอาบ่เอาบ่ว่ากันครับ แล้วก็เหรียญหลวงปู่ก็มี บ่าวหน่องสิบ่ได้เอาขึ้นหน้าจอนะครับเด้อ บ่าวหน่องบ่ได้ขึ้นหน้าจอเด้ เดี๋ยวหลายคนมันสิว่าอันเป็นกระแสอีก สิมีดราม่าว่าบ่าวหน่องมาขายของนะ บ่าวหน่องบ่ได้ขายของเด้อครับเด้อ แค่อยากให้ทุกคนได้มีสิ่งดีๆ ไว้คุ้มครองเจ้าของนะครับเนาะ อย่างใดก็ลองมาฟังเบิ่งครับ ตัวเลขพี่ศรีครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว แดงจึ่งขึ่ง หลวงปู่ศิลาเขียนให้ครับผม ฝันพี่ศรีครับ งวดวันที่ 16 กุมภา 68 เดี๋ยวไปฟังนำกัน ว่าเลขเพิ่นสิเป็นตัวใด มักบ่มักพิจารณาเอาครับ
สวัสดีค่ะพี่บ่าวหน่อง
สวัสดีครับ
ฝันเมื่อเช้านี้ค่ะ ประมาณตี 4 ตี 5 สะดุ้งเลย ฝันว่าท่านปู่ศิลาท่านมาหาที่บ้าน แล้วก็เลยจัดสำรับให้ท่าน สำรับกับข้าวถวายท่าน ท่านก็ส่งดอกบัวสีขาวให้สามดอก เลยสะดุ้งตื่น ก็ไม่ได้เห็นอะไร แต่ก่อนที่ท่าน โอ๊ย ก่อนที่ท่านจะไป ท่านก็เขียนเลขชูมาให้เป็นสีแดงตัวเนี้ยค่ะ ว่าจะซื้อหวยลาวดีไหมวันนี้
ก็ได้ครับ ลองดูครับ เลขอะไรนะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าท่านอายุเท่าไหร่อะ ถ้าฝันเห็นปู่ศิลานี่อายุท่าน จ้า แล้วอายุท่านเท่าไหร่อะ พี่บ่าวรู้ไหมคะ
อายุท่านผมก็ไม่แน่ใจ ต้องดูใน
พี่บ่าวดูให้หน่อยค่ะ จะซื้อหวยลาวดีเนาะ
ได้ ได้ ได้
มัน โอ้โห เด็บยังติดตาตอนนี้เลย แบบท่านยิ้ม
ตัวแดงเลยใช่ไหมนี่
พี่บ่าวฝันแบบเนี้ยค่ะ
ตัวแดงเลยใช่ไหมนี่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็ฝันแบบนี้ดีใช่ไหมคะ เป็นมงคลใช่ไหมคะ
โอ้ สุดยอดแล้วครับผม
แล้วหนูก็ใส่บาตรไปแล้วค่ะเมื่อเช้า
ค่ะ แล้ว
ค่ะ
แล้วบ้านเลขที่เท่าไหร่
ส่งให้หนูหน่อยนะ บ้านเลขที่ 19 ค่ะ
โอ้ บ้านเลขที่ 19 แล้ว
งวดที่ผ่านมารางวัลที่ 1 สลับกันนะพี่บ่าว
สลับที่กันบ่
รางวัลที่ 1 ขับสลับกันจ้า ส่งไปให้ดูเนี่ย
จ้า
ค่ะ
อ๋อ ฝันเมื่อคืนนี้ใช่ไหม
ตอนเช้ามืดวันนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวทวนความฝันก่อน ฝันว่าเห็นหลวงปู่ศิลาไปบ้านใช่ไหม
ค่ะ ท่านมาแล้วท่านก็นั่ง ท่านบอกว่าให้มาถวายข้าว ก็เลยทำสำรับกับข้าวไปสำรับหนึ่ง
อ่าฮะ
พอท่านฉันเสร็จท่านก็ยกดอกบัวให้สามดอกสีขาวสวยมากเลย เราก็รับมา แล้วท่านก็เลยบอกเนี่ย เอาไปซื้อเนี่ย หันไปเห็นตัวเลขแดงเลยสามตัว
เลขอะไรนะ
ก็เลยนึกถึงพี่บ่าวหน่อง ก็เลยว่า เอ๊ะ ถามพี่บ่าวหน่องดีกว่าว่าฝันอย่างนี้ดีไหม
โอ้ ดีมากเลย เลขอะไรนะ ย้ำให้หน่อย
จ้ะ 896 ค่ะ
896 ตัวเดียวเม็ดเดียวเลย
ใช่ แต่หนูชอบ 8668 มากเลยเนี่ย คืนนี้ว่าจะซื้อลาวอยู่นะ
จัดไป
เพราะว่าหนูตีเป็นพระเป็น 8 และดอกบัวเป็น 6 อ่ะ
ได้หมดครับผม เอาที่คนฝัน เอายึดคนฝันเป็นหลักเลย
จ้ะ
บ้านเลขที่ 91
19 ค่ะ
เอ้ย บ้าน
317/19
37/19
317/19 317 คือเหมือนกันทั้งหมู่บ้าน แต่บ้านเลขที่อะ 19
อ๋อ 317/19
ทับ 19 ค่ะ
โอ้ 317
ถูกหวยตลอดเลยนะบ้านหลังเนี้ยตั้งแต่มาอยู่อ่ะ
อือฮึ
งวดที่ผ่านมาที่ว่า 79 ก็ถูกอยู่ ฝันเห็นเลขบ้าน แล้วหนูเปลี่ยนป้ายบ้านให้เขา มันถลอกปอกเปิกไปเปลี่ยน ออกที่ออกงวดแรกที่ 79 อ่ะ
อือฮึ
เออ ก็ถูก
โอ้ ฝันดี ฝันดี
แล้ว 00 ก็ถูกอีก แล้วก็มา 5115 อีก มาออกตัวเดิมอีกอ่ะ ตอนปีใหม่ก็ออกเลยเนาะ
ใช่ ใช่ ใช่
<laughs> ใช่ ก็หนูยังถูกเลย 00 กับ 5115
โอ้ ดีใจด้วยครับ ดีใจด้วย
ใช่ ฝันว่าหลานเขาขี้ใส่มือไง ก็เลยลองซื้อดูวันเกิดหลานเขาที่ 15
โอ้ หลานให้โชค
ค่ะ เออ ก็ดูดิ วันนี้มาฝันปู่ศิลา ก็เลยหนู แต่ความคิดของหนูว่ากะว่าจะซื้ออายุท่านน่ะ เดี๋ยวลองดูว่าท่านอายุเท่าไหร่อะค่ะ
อือฮึ ได้ฟังกันแล้วนะครับเนาะ ความฝัน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปให้อีกเทื่อนึงนะครับเนาะ สรุปอีกเทื่อนึง ความฝันของพี่เพิ่นก็คือ เพิ่นฝันเห็นหลวงปู่ศิลามานั่งอยู่บ้านครับ หลวงปู่ศิลามานั่งอยู่บ้าน แล้วเพิ่นก็จัดไอ้หยังกะสำรับภัตตาหารถวายหลวงปู่ บัดนี้หลวงปู่ก็เลยให้ดอกบัวเพิ่นสามดอก ก็คือที่พี่เพิ่นตีนั่นล่ะเนาะ ก็เลขที่พี่เพิ่นตี บัดนี้หลวงปู่ศิลาก็เขียนเลขให้ครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวก็คือ 896 896 นะครับ หลวงปู่ศิลาเขียนเลขให้เพิ่นตัวเดียวเม็ดเดียว 896 บ้านเลขที่เพิ่น เพิ่นว่าไอ้เลขบ้านเลขที่นั่นคือกันหมด แต่ว่ามันสิแตกต่างกันตรงที่ทับด้านหลังก็คือ 317/19 อันนี้คือบ้านเลขที่เพิ่น แล้วก็อายุหลวงปู่ศิลาก็ประมาณ 79 หรือ 80 นี่ล่ะ ประมาณระหว่างนี่ล่ะ 79 80 บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าหลวงปู่เพิ่น 80 เต็มยัง เพราะว่าปีที่แล้วเพิ่น 79 เนาะ ปีนี้อาจสิ 79 80 นี่ล่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ ลองเบิ่ง พี่เพิ่นสิลองเอาไปซื้อเลขเพื่อนบ้านนะครับเนาะ คันมักก็ซื้อไว้ คันบ่มักก็บ่เป็นหยังครับ เลขมันก็มีเข้ามีหลุดเป็นเรื่องปกติครับเนาะ เพิ่นอุตส่าห์มาเว้าสู่ฟัง ตอนแรกว่าเพิ่นสิให้บ่าวหน่องมาเว้าเองละ บัดนี้บ่าวหน่องเลยขอเพิ่นว่า โทรมาเว้าได้บ่ อิหยังประมาณนี้ อ่ะ จั่งใดก็ลองเบิ่งนะครับเด้อ พี่ศรีครับ งวดวันที่ 16 กุมภา 68 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน กับเลขของบ่าวหน่อง บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้วเนาะครับเนาะ เลขต่องวด เลขต่องวดก็ลงให้เบิ่งแล้ว บ่าวหน่องจุดธูปขอตาไค บ่าวหน่องก็ลงให้เบิ่งแล้ว ถ้ามักก็ซื้อไว้ คันบ่มักก็ผ่านได้ บ่ว่ากัน ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่ที่โชคและดวงเนาะครับเนาะ อ่ะ ลองเบิ่งครับเด้อ 896 ตัวเดียวเม็ดเดียว หลวงปู่ศิลา เขียนเลขให้ครับ ตัวแดงจึ่งขึ่งเลย พี่เพิ่นสิเน้นตัวนี้ละ เน้นตัวนี้ แต่ว่าเลขที่บ้านก็งามนะ ลองเนาะ แม่นบ่ เลขที่บ้านก็งามเด้ เลขอายุหลวงปู่ก็ลอง น่าลองอยู่ครับ 7980 นี่ ก็ลองนะครับเด้อ คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิหาตัวเลขมาฝากทุกคนคือเก่านะครับเนาะ ช่องบ่าวหน่องเลขเข้าก็คือเข้า บ่เข้าก็คือว่าบ่เข้า ก็หาใหม่นะครับเนาะ ผู้ใดมีฝันอยากเอามาเว้าฝันคือพี่ศรีก็โทรมาได้ครับ หรือสิเขียนเป็นไลน์ส่งมาให้บ่าวหน่องก็ได้ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมานั่งอ่านแล้วบ่าวหน่องสิเอามาเว้าให้ทุกคนได้ฟัง หลายคนก็เอาเสียง หลายคนก็พิมพ์เป็นข้อความมา ก็แล้วแต่ว่าผู้ใดสิถนัดแบบใดนะ มันก็บังคับกันบ่ได้แล้วครับเรื่องแบบนี้เนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 กุมภา 68 มีโชคไปนำกันกับพี่ศรีครับผม 896 896 ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ